พี่โป๊ปปล่อยให้ตัวเองโสดนานได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่คือตั้งแต่ บุพเพ ออนมาจนก็คือ3 ปีแล้วอะแล้วมาเข้าโควิดพอดีก็ไม่มีเลยก็คือแบบ
เล็งใครในใจไว้ไหมคะแบบต่อให้ยังไม่ได้เริ่มคุยหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบคนที่ชอบ
เหรอ มีมันก็ต้องมีอยู่แล้วแหละ <laughs> มันก็มี
แต่ไม่กล้าจีบ
ไม่จีบเพราะว่าแค่ชอบเฉยๆก็เราก็ต้องก็ปกติไม่ได้ซุ่มไม่ได้ตามจีบนะก็คุยกันปกติเป็นพี่น้องกันอยู่แล้วผมกับน้องก็เป็นพี่น้องกันปกตินะเหมือนกับพี่น้องทั่วๆไป
เคยมีก่อนหน้านี้ว่าแบบเรากิ๊กกักกันอยู่อะไรอย่างงี้กลัวว่าข่าวมันจะขึ้นมาอีกไหมคะ
ก็ไม่เห็นเป็นไร <laughs> ก็คนเราก็รู้จักกันได้แล้วก็เป็นพี่น้องกันก็มีสิทธิ์ที่จะมีข่าวเนาะ แต่ว่าใครจะ รู้ลึกรู้ จริงเท็จแค่ไหนอันนั้นก็ เราส่วนตัวเรารู้อยู่แก่ใจนะฮะ ไม่กับเบลนี่เป็นพี่น้องเลยใช่เป็นพี่น้องที่แบบว่า สนิทกันแล้วก็คุยกันแบบได้ทุกเรื่องอะครับ ก็ผมก็เป็นก็คุยกับหมายถึงว่าก็คุยกันเป็นพี่น้องกันไปเรื่อยๆอยู่
ไม่
ก่อนพี่โป๊ปรู้หรือเปล่าว่าน้องโสด
พูดไม่ออกอ่ะเพราะว่าผมกับน้องคือเบลแบบเป็นน้องอ่ะเบลมาตอบพี่เร็ว คือผมมาเป็นน้องเอ้ยผมเบลเป็นน้องรู้ครับก็รู้ครับอันนี้รู้เพราะว่าอยู่ในกอง
เปิดไปเอ้าได้ดอกกุหลาบนะจ๊ะ ฉันไม่เหงานะจ๊ะ
เบลโสดแล้วพี่โป๊ปโสดไหมคะ
โสดครับโสด โสดครับ
ยิ่งลุ้นเลยไงพี่โป๊ปแฟนก็ยิ่งลุ้นโป๊ปเบลล่า
ฮะ คือผมก็คิดว่าเบลเป็นน้องอ่ะจริงๆผมก็เลยไม่ได้คิดว่าจะจีบน้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ลุ้นได้ไหม ถ้าเขาลุ้นอะไรอย่างเงี้ยเขา cheer up แบบ
โอ้โหไม่เราไม่รู้หรอกเราไม่มีทางรู้หรอกค่ะว่าแบบ ในอีกแบบสักพักหนึ่งความคิดเราจะเปลี่ยนไหมหรือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าถ้าณตอนเนี้ยก็คือก็เป็นพี่ชาย
ก็อนาคตมันก็ไม่รู้อะไรแต่ว่าผมว่าผมก็เป็นพี่น้องกับเบลอยู่อะไรเงี้ยครับ
มองหน้าน้องแล้วว่างเปล่า
ปีนี้พักผ่อนไม่เปิดใจความรักอะไรอย่างเงี้ยพี่โป๊ป
เปิดใจแต่มันไม่เจอไงเพราะทุกคนก็อยู่แต่บ้านอยู่กับโควิดกันผมก็ไม่รู้จะเจอใครเหมือนกัน
เบลไม่ได้ปิดแต่เบลก็ไม่ได้เปิดเบลก็ไม่รู้จะใช้คำไหนเหมือนกัน
ก่อนหน้านั้นก็มีคนคุยที่เคยบอกก็มีคนคุยบ้างแต่ก็ไม่ได้คบเป็นแฟนอะไรเงี้ยก็เป็นเพื่อนพี่น้องกันอย่างที่เคยบอกไปเมื่อ 6-7 ปีที่แล้ว 6-7 ปีที่แล้วนานแล้ว
ใครเข้ามาบ้างยังตอนนี้
แต่ไม่มีแบบหนุ่มๆให้
ไม่มีใครส่งมาให้
เอ่อ คือก็มีบ้างก็มีบ้าง
ชื่อได้ไปได้ไหมคะว่าใครที่ชอบ
อ๋อไม่น้องเขาชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
คนในหรือนอกวงการคะเดี๋ยวไล่ไปเยอะ
ไม่รู้จำไม่ได้ โอ้
ไปเจอเขาได้ยังไงไม่เห็น
ไม่ได้เจอก็แบบว่าสเปคไงจะถามว่าชอบแบบไหนเราก็มีใน
follow IG
สเปคเราไม่เคยเลย follow ใคร
แต่แฟนๆก็ยังจิ้นเรากับเบลอยู่
ใช่ก็เขาก็ชอบแหละ เพราะว่าละครมันทำให้ ประทับใจอะไรเงี้ยครับผมก็เชื่อว่าอย่างนั้น
แล้วอย่างพอยิ่งน้องโสดคนก็ยิ่งเชียร์เรื่อยๆเลย
ก็เชียร์ก็ดีครับ
แฟนคลับโป๊ปเบลก็เชียร์กลับมาเชียร์เรากับพี่โป๊ปเลย
อือหือ ก็เป็นตามปกติอะค่ะ ก็จะเชียร์เรื่อยๆอยู่แล้ว
ล่าสุดเห็นบอกว่าอินโป๊ปกับเบลล่า
โอ้โห อันนี้ก็ฟินมากเลยค่ะเชื่อไหมเวลาเราเห็นคนที่เขาแบบว่ารักกันขนลุกตลอดเลยเกลือหนูจริงไม่รู้เป็นเพราะอะไร
พี่ไปจิ้นเขายังไง
เนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าเคมีมันโดนกันนะมันเหมือนกับว่า
การที่เขาแอบมองกันสบตา
มันใช่อ่ะมันคือเขาต้องเป็นแฟนกันเขาคือพลาดจากกันไม่ได้อย่างเงี้ย